สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Everybeam Channel วันนี้นะคะกลับมาตามคำสัญญาที่ได้ให้ไว้ในคลิปแรกนะคะว่าจะมารีวิวพอร์ตของบีมการที่บีมใช้พอร์ตจริงๆเลยเนี่ยเข้ามหาลัยนี่ค่ะก็จะเป็นอันนี้นะคะ นี่เป็นแพ็คพอร์ตแบบนี้นะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยไหมเพื่อไม่ให้เสียเวลา โอเคค่ะมาที่หน้าแรกกันดีกว่านะคะหน้าแรกเนี่ยจะเป็นหน้าปกใช่ไหมคะจะกดเฉยเลยหน้าแรกจะเป็นหน้าปกนะคะซึ่งหน้าปกเนี่ยโอเคบีมใช้นี่สัญลักษณ์เกียร์เห็นไหมคะเป็นสัญลักษณ์ของวิศวะคือบีมตั้งใจจะเข้าคณะวิศวะใช่ไหมคะก็เลยใช้เกียร์แล้วที่เกียร์เป็นสีส้มเพราะว่าเป็นสีประจำมหาลัยก็คือเป็นสีประจำของ พระจอมนะคะพระจอมเขาก็จะใช้เป็นเขาสีประจำของเขาก็จะเป็นสีส้มเนาะแล้วก็ใช้คำว่าแล้วก็มีคำว่า portfolio อันนี้แล้วแต่คนเลยนะแล้วแต่ดีไซน์ว่าใครอยากให้มีคำว่า portfolio หรือเปล่าเพื่อนบีมบางคนก็ไม่มีนะคำนี้เพื่อนบอกว่าแบบมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้คือมันรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็เป็นพอร์ตถูกไหมแต่ว่าบีมยังอยากจะให้มันมีอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วก็มาที่บรรทัดถัดไปบรรทัดถัดไปจะเป็นคำว่า fact อ่านไม่ออกนะคะบรรทัดต่อไปก็ใส่เป็นชื่อคณะเราแล้วแต่เลยว่าจะใส่เป็นภาษาไทยหรือว่าจะใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะบีมจะเลือกเป็นใส่ภาษาอังกฤษดีกว่า แล้วก็พอมีชื่อคณะแล้วใช่ไหมก็ต้องมีชื่อสาขาก็คือเป็น Industrial Engineering นะคะประมาณนั้นแต่ว่าอยากให้ทำการบ้านมาหน่อยนะเพราะว่าตอนที่บีมไปสัมภาษณ์ที่บางมดเนี่ย เขาไม่ได้ใช้ชื่อว่า Industrial Engineering เขาใช้ชื่อว่า Production Engineering ตอนแรกแบบคือเราอ่ะมันเป็นความผิดพลาดอันนี้คืออยากแบบว่าอยากไว้แบบว่า พูดเป็นฝากไว้ให้เพื่อนๆแบบว่าไม่พลาดเหมือนบีมละกันเพราะว่าแบบว่าบีมไม่ได้ศึกษาไปว่า ที่นี่วิศวะอุตสาหการที่นี่เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรคือบีมก็คิดว่าเขาใช้คำว่า Industrial Engineering ก็คือแบบ IE IE อ่ะบีมคิดว่าเขาใช้ทุกที่แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของเราเพราะฉะนั้นอย่าพลาดแบบบีมนะคะแล้วก็ พูดเร็วไปไหมเนี่ย จะพูดให้ช้าลงแล้วกันเนาะโอเคแล้วก็มาต่อกันที่นี่ค่ะ ก็จะเป็นรูปเราคือเพื่อนบีมบางคนเนี่ยมันก็มีความคิดว่า จำเป็นต้องเป็นชุดนักเรียนด้วยหรอคือบีมก็จะพูดว่ายังไงดีอะคือบีมรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นชุดนักเรียนอะคือมันก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนแล้วแต่คณะบีมยังยึดว่าอยากให้แบบหน้าปกเราเป็นชุดนักเรียนอยู่ประมาณนั้นนะคะบีมเลยเลือกอันนี้แล้วก็ตอนไปถ่ายเนี่ยคือทำผมอะไรให้เรียบร้อยที่สุดรวบตึงแบบว่าถักเปียตึงติดโบแล้วก็อาจจะแบบมีแต่งหน้าเบาๆอะไรอย่างนี้เพราะว่าให้มันขึ้นกล้องหน่อย แล้วก็คือบีมอะดีไซน์พอร์ตไว้ในหัวแล้วแหละ ตอนถ่ายรูปว่าอยากชี้เกียร์ แต่แบบคือบีมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบบีมจะเอาเกียร์ไว้ฝั่งไหน ก็เลยแบบว่าชี้ไปก่อนแล้วค่อยพอแล้วค่อยเข้าแอปพลิกรูปเอา อ่ะพอพูดถึงเรื่องแอปเนี่ยบีมใช้ทั้งหมดประมาณ 2 แอป จะมี 1 คือ Canva แล้วก็แอปที่ 2 คือ Photoshop นะคะ แน่นอนคือ Photoshop ทุกคนก็ต้องได้เรียนอยู่แล้วเนาะ คือบีมพื้นฐานการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยมีน้อยมากเลยนะ แต่ว่ารู้สึกว่า อยากทำเองอะเนาะ มันคือแบบครั้งครั้งหนึ่งของเราในการเข้ามหาลัย เราก็เลยที่แบบอยากจะทำเองทำออกมาให้ดีที่สุด
แบบว่าคนอื่นจะว่าสวยคนอื่นจะว่าไม่สวยยังไงแต่เรารู้สึกว่าแบบเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วเราทำเต็มที่ได้แค่นี้แล้วมันก็ประสบความสำเร็จด้วยตัวเราเองสุดท้ายคือก็ค่อนข้างภูมิใจในระดับหนึ่งอะนะว่าทำเองทุกขั้นตอนก็เลยสามารถเอามาบอกทุกคนได้ว่าเนี่ยมีประสบการณ์เอามารีวิวให้ทุกคนทราบนะคะประมาณนั้น
แล้วก็มาเรามากันต่อ จะมีเป็นชื่อภาษาบีมจะใส่เป็นชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ ถามว่าจำเป็นต้องมีภาษาอังกฤษ หรือว่าจำเป็นต้องมีภาษาไทยไหมอะไรอย่างนี้ จริงๆเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ ภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แล้วก็โรงเรียนที่บีมจบมาประมาณนี้ แล้วก็มาต่อกันที่คำนำมาต่อกันที่คำนำเลยคำนำแล้วแต่เราจะดีไซน์อีกแหละ แต่ว่าบีมรู้สึกว่าบีมอยากคุมโทนให้มันมีความเป็นแดงเลือดหมู สีส้ม แล้วก็แบบออกเป็นสีประมาณนี้คือบีมไม่รู้เหมือนกันนะว่าสีพื้นหลังแบบเนี้ยเขาเรียกว่าสีอะไร แต่รู้สึกว่าแบบชอบประมาณนี้ ก็เลยแบบ ทำแบบเนี้ยทั้งเล่มเลยนะ ส่วนเนื้อหาในคำนำบีม search ใน Google นะคะ มันจะมี แบบเป็น แบบฟอร์มให้เราอยู่ บีมก็อาจจะแบบดัดแปลงนิดหน่อยอะไรประมาณนั้น อาจจะแบบไม่ได้ก๊อปเขามาหมดทุกอย่าง ดัดแปลงให้มันเป็นสไตล์เรา แล้วก็ตัดคำพูดบางคำหรือเพิ่มคำพูดบางคำให้มันเป็นสไตล์เรามากขึ้นนะคะ แล้วตรงนี้สำคัญนะ ตรงนี้สำคัญเลย ลงชื่อเรา แล้วก็เขียนว่าผู้จัดทำแล้วก็ลงวันที่ว่าเราทำตรงเนี้ย เราทำอันเนี้ยณวันที่เท่าไหร่ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มาต่อกันด้วย content content ก็คือ content เนี่ยมันก็คือสารบัญถูกไหม เราอยากให้พอร์ตเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็ใส่เข้าไป ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยอันนี้สำคัญนะคะว่าหลักๆเลยเราต้องมีประวัติส่วนตัวทุกคนจะต้องมีประวัติส่วนตัวนะในพอร์ต อันที่2คือ education ก็คือประวัติการศึกษาของเราว่าตั้งแต่อนุบาล ประถมต้น ประถมปลาย มต้น มปลายเนี่ยเราเรียนที่ไหนประมาณนั้นนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเราก็จะรวม 2 อันนี้เข้าไปด้วยก็ได้นะ จะรวมโปรไฟล์รวม education เข้าไปเป็น part เดียวก็ได้ แต่บีมแยกเพื่อที่จะให้มันดูแบบ ให้มันเป็นสี่ส่วนให้มันดูเยอะขึ้นนะคะ ให้มันดูน่าสนใจขึ้นเราแยกออกมา แล้วก็อันต่อไปก็คือ เกียรติบัตรที่ได้รับ แล้วก็อันต่อไปก็คือกิจกรรมที่เข้าร่วมประมาณนั้นนะคะ หรือใครจะรวมเกียรติบัตรกับกิจกรรมเข้าด้วยกันก็ได้นะ โอเค แล้วเราก็ดีไซน์ออกมาอันนี้บิมก็จะใช้เป็นรูปที่บิมหันข้างแบบนี้ นี่มีสิวด้วย <laughs> แล้วก็เป็นรูปที่บิมไปเข้าแลบมาประมาณนั้นนะคะ ก็ใส่เข้าไปอันนี้ แล้วก็ มาที่หน้า อันนี้คือหน้าคั่นนะ อันนี้คือหน้าคั่นของบีม เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือประวัติส่วนตัวใช่ไหมคะ นี่เราก็ใส่รูปเราเข้าไปนี่ โอเค อันนี้หน้าคั่นของบีมนะ แล้วก็มาที่ประวัติส่วนตัวการตัว อันนี้ก็คือจะเป็นหัว แล้วก็เขียนว่าประวัติส่วนตัวนะ อันนี้คือประวัติส่วนตัวของเรานะ อันนี้ก็ใส่รูป อันนี้เหมือนจะเป็นรูปตอนม.4 มั้ง <laughs> สมัยแบบหน้ายังเด็กอยู่ แล้วก็อันนี้จะเป็น address ก็คือที่อยู่นะคะ ที่อยู่ของเราเราก็ใส่ แล้วก็ คติ อันนี้คือคติประจำใจ
Connection ของเราเข้าไปอันนี้บีมขออนุญาตเบอร์เหมือนกันนะคะ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ อีเมล แล้วก็ Instagram แล้วก็ ID Line แล้วก็มาที่ชื่อนามสกุล อันนี้คือทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะ ชื่อนามสกุล แล้วก็ชื่อเล่น ชื่อเล่นชื่อบีมประมาณนั้นนะคะ วันเกิด10 กุมภาก็เขียนไป โรงเรียนที่เรากำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ เพศอะไร เชื้อชาติอะไร ศาสนา น้ำหนัก ส่วนสูง หมู่เลือด สัญชาติ อายุ อาชีพที่ใฝ่ฝันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเขียนว่าวิศวกร แล้วก็ความสามารถพิเศษแต่งกลอนสดตัดต่อวิดีโอ พูดในที่สาธารณะ และมีความเป็นผู้นำ
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นเกี่ยวกับผู้ปกครองของเรา ก็จะมีชื่อนามสกุลของพ่อแม่เรา ชื่อเล่นของพ่อแม่เรา อายุ อาชีพของท่าน บริษัทที่เขาทำอยู่ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าคั่นหน้าคั่นอีกแล้ว ก็คือเป็นหน้าคั่นของประวัติการศึกษาของบีมนะคะ อันนี้คือกลอนที่บีมเป็นคนแต่งเองเลยนะ คือบีมรู้สึกว่า เรามีความสามารถในการแต่งกลอนสดใช่ไหม แล้วก็แบบใส่เข้าไป อันนี้คือแบบ คืออันนี้มันก็ไม่ได้สดอะนะ อันนี้คือบีมก็คิดนานอยู่เหมือนกัน แล้วก็แบบให้คุณครูที่โรงเรียนช่วยดูด้วยว่าแบบกลอนอันนี้ได้ไหม เราดัดแบบเหมือนแบบคุณครูเขาก็จะดัดแปลงให้นิดหน่อย แต่อาจจะไม่ได้ดัดแปลงมาก เพราะว่าถ้าดัดแปลงมากเนี่ยมันก็จะไม่ใช่คำพูดของเราประมาณนี้นะคะ แล้วก็หน้าต่อไปก็จะเป็นประวัติการศึกษาของเรา นี่บีมก็ใส่ อันนี้คือเป็นรูปเดียวกับหน้าปกเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปใส่เข้าไป แล้วก็เป็น เขียนว่า educational นะคะ ประวัติการศึกษาและเกรดเฉลี่ยสะสม ถามว่าเกรดเฉลี่ยสะสมจำเป็นไหมบีมสำหรับบีมว่าจำเป็นนะ เราก็ใส่เข้าไปเลย แบบว่าอ่ะ อันนี้ตอนอนุบาล <laughs> หน้าคือมันก็จะเพิ่งตื่นหน่อยนะคะ แล้วก็ระดับอนุบาลศึกษา คือหลายคนถามว่าเราใส่คำว่าประถมวัยได้ไหม ใส่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เขียนว่าในช่วงชั้นเราเนี่ยก็คือระดับอนุบาลศึกษาใช่ไหม ในช่วงชั้นเราก็คืออนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 ปีพุทธศักราช 2548 จนถึง 2550 ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟพิภวัน ตอนนี้บอกตรงๆเลยว่าอนุบาลคือบีมหาเกรดไม่เจอ หาสมุดเกรดเหมือนจะไม่ได้เก็บไว้สักอย่างเนี่ยแหละ เหมือนมันหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอก็เลยไม่ได้ใส่เกรดไปนะคะ แล้วก็มาที่ประถมศึกษานะคะ ประถมศึกษา ก็คือช่วงชั้นประถมต้นก็คือประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ แล้วก็โรงเรียนเซนโยเซฟทิพวรรณก็คือเป็นโรงเรียนเดิมนะ แล้วก็มาต่อกันที่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีช่วงชั้นโรงเรียนเกรดเฉลี่ยเหมือนกัน อันนี้ประถมศึกษาตอนปลายนะคะ ก็เหมือนเดิมเลย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ชั้นโรงเรียนและเกรดเฉลี่ยประมาณนั้นนะคะ แล้วเรามาต่อกันที่อันนี้คือเป็นหน้าคั่นอีกแหละ
เป็นคือถ้าสมมติว่ามหาลัยของใครกำหนดหน้าว่าจะต้องทำไม่เกิน10หน้านะจะต้องทำไม่เกิน15หน้านะแนะนำว่าไม่ต้องมีใบคั่นก็ได้หรือไม่ต้องมีคำนำก็ได้ไม่ต้องมีสารบัญก็ได้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกินเนื้อที่เพราะว่าอาจารย์เขาจะไม่เปิดดูหน้าพวกนี้ด้วยเขาจะดูอะไรที่แบบเป็นเนื้อหามากกว่านะคะประมาณนั้นแต่ว่า ของบีมช่วงปีที่บีมสมัครเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดหน้านะก็เลยแบบว่าสามารถใช้อันนี้ได้
มาต่อกันที่หน้าเกียรติบัตรนะคะแล้วบีมก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้เลยบีมจะแบ่งออกเป็นด้านๆนะคะ คือใครบอกว่าไม่จำเป็นต้องแบ่งออกเป็นด้านก็ได้ ใส่แบบทีเดียวกันทีเดียวลงมาหมดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บีมแบ่งมาแบบนี้คือมันจะทำให้ดูแบบผลงานเราดูโดดเด่นยิ่งขึ้นประมาณนั้นว่าเรามีผลงานอะไรบ้าง อย่างแรกเลยด้านก็คือบีมจะสมัครคณะวิศวะใช่ไหมมันก็ต้องมีด้านการเข้าร่วมกิจกรรมทางคณะวิศวกรรมบีมก็เลยเลือกเลยว่าระดับไหน ระดับประเทศระดับโรงเรียนประมาณนั้นนะคะ แล้วพอบีมก็ใส่กิตติบัตรเข้าไปอันนี้คือบีมสแกนทางเครื่องปริ้นนะคะ สแกนเข้าไปแล้วก็ เนี่ยบรรยายนิดหน่อยบรรยายนิดหน่อยให้รู้ว่างานนี้เราทำอะไรนะ ประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านการเข้าร่วมทางกิจกรรมทางค่ายวิชาการบีมก็ใส่เข้าไปลืมกลับมาที่ตรงนี้นิดนึง ที่บีมเลือกเอาด้านนี้ขึ้นก่อนเนี่ยเพราะว่าหน้าแรกๆอาจารย์เขาก็จะมาดูละเอียดหน่อยใช่ไหม เขาก็จะได้เหมือนเขาก็จะได้เห็นว่าเราอยากเข้าคณะวิศวกรรมจริงๆนะเราก็เลยไปร่วมค่ายต่างๆบีมอยาก present ตรงนี้ก็เลยใส่อันนี้ไว้อันดับแรกนะคะ
เพื่อนๆคนไหนอยาก present อันไหนหรือว่าคณะต้องการที่จะเห็นอะไรอะไรเกี่ยวกับเราก่อนแล้วก็ขึ้นก่อนเลยประมาณนั้นนะคะ
แล้วก็ อันต่อไปเป็นกิตติบัตรด้านความสามารถพิเศษทางคณิตศาสตร์ ประมาณนั้นนะคะเราก็ใส่ไปเลยระดับองค์กรระดับองค์กรระดับองค์กรประมาณนี้นะคะ นี่แล้วก็ด้านวิชาการระดับโรงเรียนระดับโรงเรียนแล้วก็ใส่เข้าไปนะเกียรติบัตรเรามีคือเราขนมาให้หมดเลยนะประมาณนี้แล้วก็อันนี้คือด้านการประกวดระเบียบแถวสวนสนามเนตรนารี
อันนี้ก็คือแบบบีมจะเข้าคณะวิศวะใช่ไหมมันเกี่ยวกับความแบบอดทนประมาณนั้นก็คือบีมก็ต้องการ present ไปว่าเนี่ยเราผ่านการประกวดระเบียบแถวมานะในตลอดระยะเวลากี่ปีกี่ปีที่เราประกวดมาเนี่ยเขาก็จะเห็นถึงความอดทนของเราว่าเรามีความอดทนประมาณนั้นนะคะ
เราอยาก present อะไรเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะ แล้วก็ ด้านการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนี่ระดับจังหวัดระดับโรงเรียนเราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะประมาณนี้แล้วก็ แล้วก็ด้านอีกด้านหนึ่งที่สำคัญเลยนะ ย้ำว่าแนะนำว่าต้องมีนะคะ ก็คือด้านจิตอาสา เราไปทำจิตอาสาอะไร เราใส่เข้าไปได้เลยนะ ถึงแม้ว่าไม่มีเกียรติบัตรเนี่ย เราก็สามารถบรรยายก็ได้
สมมติว่าบอกพี่คะหนูแบบหนูได้ไปกิจกรรมอาสากิจกรรมนึงค่ะแต่เขาไม่ได้ออกเกียรติบัตรให้หนูทำยังไงคะเราสามารถเขียนเป็นกระดาษ A4 แล้วเราบรรยายได้เลยว่าเราไปทำที่ไหนเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่เวลาไหนเราได้ทำอะไรเราทำอะไรให้เขาเขาได้รับอะไรจากเราแล้วเรารู้สึกยังไงเรามีความสุขมากแค่ไหนเรารู้สึกว่าแบบเราได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ไหมเราเขียนบรรยายออกมาแบบเป็นพารากราฟได้เลยนะแล้วก็ให้ แบบองค์กรที่เราไปทำให้เขาเนี่ยเซ็นได้ประมาณนั้นนะคะหรือว่าคนที่พบเห็นเราสามารถเซ็นเป็นพยานให้เราก็ได้นะอันนี้ในกรณีที่ไม่มีเกียรติบัตรนะคะ
แต่อันนี้คือบีมมีเกียรติบัตรอันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ แล้วก็บรรยายนิดหน่อยเหมือนเดิม แล้วได้รับเหรียญอะไรแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะ อันนี้เราบีมก็จะใช้ Photoshop ตัดนะคะ แล้วก็ต่อไปคือด้านคุณธรรมจริยธรรม อันนี้บีมก็บอกว่าแนะนำให้มีเหมือนกันนะ แบบเราได้รับรางวัลอะไรประพฤติดีมีน้ำใจนะ ระดับโรงเรียนนะ หรือว่าเราได้รับเป็นตัวแทนห้องอะไร แล้วก็เขียนไปเกี่ยวกับด้านคุณธรรมจริยธรรม เพราะว่าด้านคุณธรรมจริยธรรมคือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมีนะคะ เราใส่เข้าไปแล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเรามีความสามารถหลายด้านนะ เราเป็นคนแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาที่ใบขั้นอีกแล้วนะคะ ใบขั้นของเราก็คือ อันนี้คือเป็นด้านกิจกรรม แล้วก็มีรูปบีมยิ้มแฉ่งอยู่ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มาที่ด้านกิจกรรมของเรา กิจกรรมบีมก็จะแบ่งออกเป็นด้านๆเหมือนกัน ด้านแรกก็คือด้านวิชาการนะคะ นี่ด้านวิชาการ แล้วก็ใส่เข้าไปว่าเราทำอะไร วันที่เท่าไหร่ ใส่รูปไป ตึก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  แล้วก็บรรยายเหมือนเดิมเลย อันนี้คือทำเหมือนเดิมเลยนะ ทำเหมือนเดิมประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ด้านแรกคือโครงงาน
โครงงานสำคัญนะสำหรับวิศวะเลยเนี่ยคือ บีมไปสัมภาษณ์มา3ที่จากที่เพื่อนๆไปดูคลิปแรกนะคะว่าบีมโดนถามเรื่องโครงงานเนี่ยทุกที่เลยทั้ง3พระจอมเลยก็คือแบบทั้งพระนครเหนือทั้งบางมดแล้วก็ทั้งลาดกระบังถามโครงงานบีมเยอะมากเพราะฉะนั้นบีมว่าสำคัญนะสำหรับคนที่จะเรียนวิศวะก็ ใส่เป็นอันดับแรกเลยดีมากจะดีมากนะคะ
แล้วก็เราเคยได้รับทุนนะ เราแบบเราไปทำกิจกรรมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะเราได้ผ่ากบนะ ประมาณนี้นี่กบน้องกบของเรานะคะ เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ไปแข่งขันอะไรมาใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็อันต่อไปคือด้านการสื่อสารและการแสดงออก ประมาณนี้เราได้ทำโครงการอะไรเราได้เป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับนะ เราเป็นพิธีกรงานสำคัญหรือว่าเป็นงานประจำโรงเรียนนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เราได้ร่วมแสดงงานสำคัญของโรงเรียนเมื่อปี 2560 ประมาณนั้นวันที่เราใส่เข้าไป ถ้าเราจำวันที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่วันที่ก็ได้ แต่ถ้าเราจำได้เราใส่เข้าไปมันจะ ทำให้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เป็นพิธีกรกิจกรรมขอบคุณและอำลาสถาบันของพี่ๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบเป็นวิทยากรเกี่ยวกับวันวิทยาศาสตร์ประมาณนั้น เราได้ทำงานกีฬาสีนะ เราได้ประกวดมารยาทไทยนะในด้านนี้ต่อไปก็คือด้านกีฬา ด้านกีฬาก็คือโอเค เคยแข่งขันแชร์บอลนะคะ วันที่เท่าไหร่ได้รับเหรียญอะไร แล้วก็บรรยายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ด้านวิดีโอและเบื้องหลังวิดีโอ บีมเคยได้ไปถ่ายงานสำคัญใช่ไหมปี 2561เนี่ยบีมก็ได้เป็นตัวแทนไปถ่าย เป็นคนไปถ่ายพี่ๆน้องๆที่แสดงอยู่ประมาณนั้น แล้วก็บรรยายไปบรรยายความรู้สึกเราได้ทำอะไรบ้าง แล้วก็เขาได้รับอะไรจากเราที่เราได้ไปทำอันนี้ก็เป็นผลงานที่บีม อาจจะเป็นเบื้องหน้าด้วย อาจจะเป็นเบื้องหลังด้วยบีมก็ได้ไปทำนี่ QR code นี่แล้วบีมก็ไปทำเว็บมา พอสแกน พออาจารย์สแกนปุ๊บ มันก็จะเด้งเป็นคลิปใน YouTube มาให้เนาะแล้วเราก็บรรยายนิดนึงเหมือนเดิมเลย แล้วก็ต่อไปเป็นกิจกรรมค่ายวิชาการเราเคยได้ไปค่ายนี้นะ เราก็ใส่รูปไปบรรยาย เราเคยได้ไปค่ายนี้นะ ใส่รูปไปบรรยายประมาณนี้ เราเคยไปค่ายนี้เหมือนกันบรรยายค่ายนี้ด้วย แล้วก็บรรยายแล้วเราก็อันนี้คือที่ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นที่เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้อันเนี้ยคือเป็นค่ายข้างนอกใช่ไหมอันนี้คือเป็นค่ายโรงเรียน ค่ายในโรงเรียนที่โรงเรียนจัดเราก็ใส่เข้าไปได้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ด้านจิตอาสา เมื่อกี้เรามีเกียรติบัตรด้านจิตอาสาไปแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นบีมก็จะเอามาใส่ในกิจกรรมด้วย มันจะได้แบบดูเยอะขึ้น คือเรามีรูปนะ ถ้าเราเก็บรูปมาแล้วก็เอามาใส่นะคะ นี่ก็เดินเดินขบวนต่อต้านยาเสพติดนะ ไปทำจิตอาสาเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆนะ แล้วก็เป็น ในเมื่อเราเคยประกวดระเบียบแถวสวนสนามใช่ไหมเราก็พอเราอยู่ม.ปลายแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีประกวดใช่ปะเราก็ไปสอนน้องๆประมาณนั้นนะคะ ถือว่าเป็นจิตอาสาอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็อันนี้คือ บีมไม่มีรูปไงคือบีมได้ไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยคือบีมไม่มีรูปก็เลยเอามาสรุปรวมตรงนี้นะคะ ประมาณนั้นมีวันที่เรียบร้อย แล้วก็มีหน้าเราใส่รูปเข้าไป แล้วก็อันนี้หน้าสุดท้ายถามว่าจำเป็นต้องมีไหมบีมว่ามันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ แต่บีมรู้สึกว่าบีมอยากโชว์ความแบบว่า เรามีความสนใจทางด้านคณะวิศวกรรมจริงๆนะ เราอยากเข้าจริงๆนะบีมก็ใส่ไปว่าบีมเคยได้ไป Open House ของลาดกระบังนะ ได้ไป Open House ของ CUTU นะ ได้ไป งาน Project Engineering นะคะของลาดกระบัง แล้วก็ได้ไปงาน Engineering Expo ประมาณนั้นนะคะ นี่แล้วก็อันนี้เป็นปกหลังแล้วแต่จะดีไซน์เลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือบีมจะบอกว่าบีมเนี่ยไม่
ไม่เก่งเรื่องคอมไม่เก่งเรื่องอะไรจริงๆเลยนะ คือจะบอกว่าก็คือศูนย์เลยอะเราแบบค่อยมาเริ่มทำค่อยมาศึกษาถามรุ่นพี่บ้างศึกษาจากทาง YouTube บ้างทางอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วก็ดูพอร์ตแบบมี reference มาจากของในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรประมาณนี้ เราอยากได้คณะไหนแล้วก็ไปดู reference ของคณะนั้นว่าหนึ่งเลยนะมหาลัยเขาสีอะไรสองคือคุณสมบัติของเขาเนี่ย เขาต้องการคนแบบไหน เขาเน้นจิตอาสา เราใส่จิตอาสาเข้าไปเยอะๆ เขาเน้นโครงงาน อ่ะ เรา present โครงงานหนักๆ เขาอยากรู้ว่าเราเป็นคนยังไง แล้วก็ใส่เข้าไปเลยว่าเราเป็นคนยังไง อย่างเช่นของบีมเนี่ยวิศวะเนี่ยบีมก็อาจจะเน้นโครงงาน เน้นความอดทน แข็งแกร่ง แล้วก็อาจจะเน้นเกรด แบบอาจจะโชว์เกรด คือเกรดบีมอาจจะไม่ได้ใส่ลงไปในพอร์ตนะคะ เพราะว่าบีมมีปพ1ก็ถือแยกเอาไปให้เขาดูประมาณนั้น แล้วก็เน้นจิตอาสาเหมือนกัน มีใครมีคำถามอะไรสามารถเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีมจะคอย บีมเป็นคนตอบเองเดี๋ยวบีมจะเป็นคนไปคอยตอบเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครสามารถพูดคุยกันได้ใต้เมนต์เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้บีมขอจบคลิปรีวิวพอร์ตเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย